ความเดิมจากตอนที่แล้ว แอบบี้นั้นได้เดินเข้าไปในป่ามืดมิดเพราะไม่พอใจที่นิกนั้นไปดูดดื่มเพลินๆกับเอมม่าก่อนเธอนั้นจะหลงทางจะไม่พบเจอกับนิกที่พยายามตามหาเธออยู่และทั้งสองคนก็ได้เคลียร์ใจกันพร้อมกับจุ๊บกันสองทีด้วยความ in love และก็ได้มีหมาขี้เรื้อนโผล่ออกมาที่มาขัดความ in love และพร้อมจะแดกทั้งสองคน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 
อ้าตัวอะไรวะ แอบบี้อยู่ข้างหน้า อ้า ไม่ไม่ไม่อย่าอย่านิกไม่นิก ไม่ไม่อย่าทำนิกอย่า ช่วยนิกช่วยนิก อ๋อ โอ้ย อย่า ไอ้สัตว์อย่าทำกูอุ้ย ใครลุงป่ะ ลุงที่มาพร้อมกับเสียงคาวบอยจะวิ่งไปไหนอะช่วยช่วยก่อน ไม่แอบบี้ แล้วนิกล่ะ แล้วนิกล่ะ ซ่อนซ่อนไม่ดี วิ่งก็ไม่วิ่งก็เหมือนอันนั้นซ่อนดีกว่า มันอยู่ข้างหลังไหมอะ อ้า อย่า อย่า แม่ง ไอ้สัส อย่าให้กูมีวิชาเหมือนลีออนกูจะดวลมีดกับมึงตรงนี้แหละ อยากช่วยนี้อยากช่วยนิก แต่ บ้าเฮ้ย ปีนดีไหมปีนก็ได้ เฮ้ยแต่ว่ามันจะ มันก็น่าจะปีนได้ป่ะชิบหายแล้วชิบหายแล้ว ฉันยังไม่อยากเสียใครตรงนี้ ขอร้องล่ะ มันจะเป็นเหมือน The Tower ป่ะ กูไม่ยอมหรอก เออ อย่าคิดจะแดกกูไอ้ไฮยีน่าบ้าเลือด แกจะไม่ได้กินแอบบี้ อย่า ใครก็ได้ลง sniper ยิงมัน อ้อย อย่าทำหนูไปหานิกไปหานิกกลับที่เดิมใช่ไหมกลับไปที่เดิมนะ ไล่เฮียอะไรล่ะพอแล้ว มึงหิวเหรอ ซ่อนซ่อนซ่อน ต้องการหายใจปะ กูว่าต้องการหายใจแน่เลย ช่วยด้วย นิก นิก นิก
The Quarry ค่ายสยอง นองเลือด พากย์โดยกูเองเล่นโดยกูเองตัดโดยกูเองไม่มีพันธมิตร
นิกกับแอบบี้เขาเพิ่งจูบกันเองนะ สามทุ่มสิบเอ็ดยี่สิบสองสิงหาเจคอบลงเก็บไปเลยมันเป็นเกมที่สนุกเฮ้ยเจคอบร้องไห้เหรอชัดฟิลอยู่เมื่อกี้
Not you thought
โคตรงี่เง่าเลยอ๋อไม่ได้ถอดเสื้อนึกว่าถอดเสื้อจะเหมือนเหตุการณ์ไอ้ของเดอะเดอะแฮงค์ที่อะไรลืมไปหมดแล้วเนี่ย
you
โอ้เศร้าคู่
want.
มาเอ้ย
Now you can hardly
ไม่เห็นใจทุกคนเลย
stand it though. By now you know
เจคอบ อย่าเศร้าไปเลยเพื่อน
stop. It's not going to stop until you wise up.
เพลงแม่งเล้าเหลือเกิน
Not going to stop.
ลุกขึ้นเพื่อนสู้ต่อไปลูกผู้ชายเรา
Stop. No,
เอ้ยควางหิน
to
เก็บหินไว้หน่อยไหม
So just
ไปง้อเลย
Technique needs work.
ต้องฝึกอีกหน่อยนะ
Uh,
เจอฉันจนได้สินะ
Course.
ก็ไม่เห็นยาก
Sneaking down here was a little more fun when we thought we could get caught, huh?
หนี มาที่นี่มันก็สนุกดีใช่ไหมตอน ที่นึกว่าโดนจับได้
yeah, yeah, I guess.
คงงั้นเนาะ ร้องไห้เจคอบ
Jacob, <sighs> I thought we agreed that
เจคอบฉันนึกว่าเรา ตกลงกันแล้วว่าพวกเรา
this,
ถือว่านี่มันแค่ฤดูร้อนสนุกสนุกคบกันแบบ
us,
แค่
was just supposed to be some summer fun.
ระยะ สั้นๆงี้ไง เข้าใจ ใช่
No, no.
ฉันฉันรู้มันมันมันก็แค่ เศร้าอ่ะ
You just love having
เธอชอบทำตัวให้เป็นที่สนใจ
so.
Jacob.
ตลอ ดเจคอบ
I mean, you. I can't believe you you fucking Frenched him.
ไม่ไม่อยาก เชื่อเธอแลกลิ้นกับไอเวน นั่นเนี่ยไอนิกอ่ะ
You know, in front of everyone. Jesus wept.
French, are we twelve?
No, but Nick is.
Kind of. You know, I love the guy, but I don't think he's actually ever seen a girl naked.
ฉันก็ชอบ เขานะแต่ฉันว่าเขาไม่เคยเห็นผู้หญิงแก้ผ้าด้วยซ้ำอะ
Well, I hate to break it to you, but he just had his tongue down my throat, and he definitely knew what to do with it. <laughs>
อือหือก็ใช่แหละ มันก็ดูใช้ลิ้นเก่งดี แต่
You, you really love fucking with me, huh?
เธอ นี่ชอบกวนประสาทฉันจริง
Lighten up, Sourpuss.
ทำไมเอ้ยแบบ นี้เธอก็แรง
This is not how the night was supposed to go.
ไปคืนนี้มันไม่ควรเป็นแบบนี้
What?
You know what? Nothing.
ช่างเถอะไม่มีอะไร
No.
Nothing. Never mind.
ลืมมันไป โอ้ยกูลืมเลยว่ามึงดึงสาย
Fine. You can stand here, sulking,
ยางอยู่ที่นี่ทำหน้าบูด ทำตัวบ้าๆบอๆและจินตนาการถึง
driving yourself crazy imagining Nick's tongue in my mouth.
ลิ้นของนิกในปากฉันไป
Ah!
โอ้ แม่งเอ้ย
Or you can go grab us some towels.
เฮ้ย อะไร จะล่ออีกแล้วเหรอ
What do you need towels for?
จะเอา ผ้าเช็ดตัวไปทำอะไรย่อ
Well, we agreed.
ก็ตกลงกันแล้วแค่ฤดูร้อนสนุก ใช่ไหม
Summer fun, right?
อุ้ย มันไม่จบสิ้น
Apparently, summer is not
ไปนอนก่อนไหม
quite
สงสัยคืนนี้ยังอีกยาวนาน ก็ได้ ก็ได้ ก็ได้โอเค
Okay.
ไปเอาผ้ามา กูต้องเอาตัวรอดในสองสถานการณ์แบบนี้เหรอ ถามจริง ให้กูพักหน่อยไม่ได้เหรอ เหี้ยอะไรใต้น้ำ เดี๋ยวติงเหรอ หรือเจสัน อ๋อ คนตาย นิกกับแอบบี้ที่รอดจากอสุรกายนั้นจะเป็นยังไง เจคอบกับเอมม่าจะเจอกับเหตุการณ์อะไรบ้าง โปรดติดตามตอนต่อไป